สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้สาวพิกุลก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเดินชมเมืองที่สวยมากๆเนาะค่ะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสเนาะค่ะเขาก็จะติดไฟติดหยังสวยงามมากๆเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยจ้า จ้าก่อนเราสิไปเดินชมเมืองเด้อพี่น้อง สาวพิกุลกับพาพี่น้องมาซื้ออาหารไทยเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นส้มโอเนาะค่ะ บักม่วง บักซีดาเนาะค่ะทับทิม แก้วมังกรค่ะ ลิ้นจี่เนาะค่ะลิ้นจี่กันโลละห้าร้อยกว่าบาทจ้ะ แต่ตอนนี้สาวพิกุลก็ได้ บักม่วงครึ่งโลแล้วก็ส้มโอเนาะค่ะ ไปจ้ะชมบรรยากาศเลยจ้า นี่จ้ะ นี่นะคะ พี่น้อง ร้านอาหารไทยร้านน้อยๆเนาะค่ะสาวพิกุลกับเพิ่งเคยมานะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปเมืองว่าเขาเจ้ามีหยังเด้อจ้า อันนี้ก็เป็นพวกเผือกเนาะค่ะ มันต่างๆ ฟักทองฟักทอง โอ้โห เยอะแยะไปหมด ข้าวสารอาหารแห้งพี่น้องเมืองเด้อจ้า สดต่างๆ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลคริสต์มาสเนาะจ้าพี่น้อง อยู่หม้องใดเขาก็เอาต้นคริสต์มาสตั้งขึ้นเนาะค่ะ นี่แหละจ้า ในเมืองก็จะแบบนี้เนาะค่ะ ตอนช่วงนี้ช่วงเดือนพฤศจิกาเนาะค่ะ เขาก็จะเตรียมตัวจัดเทศกาลคริสต์มาสเนาะจ้ะเพราะว่าเทศกาลเทศกาลคริสต์มาสที่ต่างประเทศคือใหญ่มากเหมือนเทศกาลปีใหม่บ้านเราล่ะจ้ะพี่น้อง ก็จะมีช็อปขายของต่างๆเนาะค่ะ เมื่อกี้สาวพิกุลก็ถ่ายวิดีโอร้านไทยเนาะค่ะพี่น้องถ่ายก็บ่จบดอกจ้ะเพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงดังเนาะค่ะ สาวพิกุลก็เลยหยุดถ่ายค่ะ เพราะว่ามันผิดลิขสิทธิ์เนาะค่ะ เพราะว่าถึงสาวพิกุลโพสต์ไว้ใน YouTube มันก็เบิ่งบ่ได้เนาะค่ะ สาวพิกุลก็เลยหยุดถ่ายแต่ก็เห็นบรรยากาศข้างนอกเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งใดก็รับชมต่อไปเด้อจ้า ว่าจะสวยงามแค่ใดไปรับชมเลยจ้า จ้ามื้อนี้อากาศก็หนาวแฮงเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นร้านขายของต่างๆเนาะค่ะ พวกขายเสื้อผ้ากันหนาวอิหยังแบบนี้เด้อจ้า ทางนี้ก็คนย่างทุกคนก็ใส่เสื้อกันหนาวค่ะ เพราะว่ามื้อนี้อากาศหนาวเย็นมาก สาวพิกุลก็ตั้งใจจะพาพ่อแม่พี่น้องมารับชมบรรยากาศขายของคริสต์มาสตลาดคริสต์มาสเนาะค่ะมื้อนี้มาผิดวันจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ขายพวกสร้อยแหวนเนาะค่ะ ต่างๆ ไปจ้า รับชมบรรยากาศเลยจ้ะพี่น้อง ทางนั้นก็ขายพวกเครื่องใช้ในครัวในห้องน้ำอิหยังแบบนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้า สวยงามเนาะค่ะ จัดร้าน เดินต่อไปเลยจ้าพี่น้องจ้า วัยรุ่นเขาก็บ่ค่อยใส่เสื้อกันหนาวเนาะพี่น้อง เขาใส่เสื้อแขนยาวตัวเดียวพอโลด เห็นบ่จ้ะเขาจัดร้านสวยงามเนาะค่ะ เข้ากับบรรยากาศคริสต์มาสเลยเนาะจ้ะ ส่วนมากก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าค่ะพี่น้อง แล้วก็ร้านชากาแฟเนาะค่ะ แต่แต่ว่าเราสิมักเข้าไปในร้านไหน ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกโคมไฟเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ มีให้เลือกมากมายเนาะค่ะ หลากหลายสไตล์ที่เราต้องการเลยจ้า ได้จ้ะ สวยไหมคะ โอ๊ย มาผิดมื้อ <laughs> เลยบ่ได้พาพี่น้องไปเมืองตลาดซ้ำเนาะค่ะ จั่งใดก็ตามชมบรรยากาศต่อไปเด้อจ้า อันนี้ก็จะทางในนี่ก็จะเป็นสวนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวพิกุลจะพาพ่อแม่พี่น้องเดินไปชมเด้อจ้า ทางนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสเนาะจ้า อากาศเริ่มมืดเข้าเจ้าก็จะเปิดไฟแล้วจ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่คะ ไปจ้า เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนี่เนาะค่ะ ว่ามันจะสวยงามแค่ใดไปกันเลยนะจ้า รถก็เยอะแยะเลยค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวเราสิข้ามถนนเนาะค่ะ จะมีใครใจดีให้เราข้ามไหมนะ เรารอข้ามถนนนะจ้าพี่น้อง รถเยอะแยะเลยค่ะ รอแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะได้ข้ามเนาะค่ะ จะมีใครใจดีให้เราข้ามไหมนะ เราก็ข้ามถนนมาแล้วนะจ๊ะพี่น้อง นี่แหละค่ะเดินเข้ามาเนาะค่ะ ก็จะเป็นสวนจั่งซี้ล่ะจ้ะ เขาเจ้าก็จะมาเดินออกกำลังกายเนาะค่ะ คนก็หลายหลาย อันนี้เขาเจ้าก็เริ่มเอาต้นคริสต์มาสมาตั้งเนาะจ้ะ เพราะว่าตอนกลางคืนนี่เขาจะมีการโชว์ไฟเนาะพี่น้อง สวยบ่คะ นี่จ้ะ สวยมากเนาะค่ะ เมืองนกจ้ะพี่น้องจ้า เขาเจ้าบ่ฮู้จักย้านคนเลยเนาะค่ะ เบิ่งจ้ะขนาดเข้ามาใกล้ๆเนาะค่ะ นกเยอะแยะเลยเด้อจ้านี่ อันนี้ก็ในสวนเนาะค่ะ เบิ่ง คนมาเดินเต็มเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่านกเพิ่นก็บ่ฮู้จักย้านเนาะค่ะ บ่ฮู้จักบินหนี ไปจ้ะลิง <laughs> นก เห็นบ่จ้ะ อันนี้ใกล้ๆเลยเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่บินหนีไปไส ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่คือจะสวยมากเด้อจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าปลูกดอกไม้เนาะค่ะ
There's some squirrels over there, look, down the
อู้ ขนาดหน้าหนาวก็ยังหลายเนาะค่ะ Yes. You think can I go in here?
No, it's just don't go in the grass, I think.
นะ อ่า ทางพุ่นก็เขาก็ปลูกดอกไม้หลากหลายชนิดเนาะค่ะ ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ป๊าดพี่น้องดอกไม้บานเต็มเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ อากาศหนาวๆแต่ว่าก็ยังมีคนออกมาเดินออกกำลังกายเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ถือว่าอากาศดีจ้ะ อากาศดีในที่นี้บ่แม่นว่าร้อนอิหยังแบบนี้เด้อจ้ะ คือมันว่าฝนตกเนาะค่ะ เพราะว่าฝนตกมาหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าบ่มีฝนเนาะค่ะ <laughs> แถมมาหาเดินเมืองตลาดมาผิดวันเนาะจ้ะขับรถมาหนึ่งชั่วโมง เพื่อที่จะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศตลาดนัด กับผิดมื้อเนาะค่ะ อาทิตย์หน้าพุ่นนะพี่น้อง เบิ่งจ้าพี่น้องนกบิน สวยงามเลยเนาะค่ะ พุ่นนะ ว้าสุดยอดสุดยอด ข้าเจ้านกก็คงจะชินกับคนเนาะค่ะเพราะว่าบ่บินหนีไปไสเลย อันนี้เขาก็จัดที่ไว้โชว์ไฟตอนคืนเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งก่อสร้างลง นานมาแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง บางส่วนก็ผุพังไปแล้ว แต่ส่วนนี้ก็คือว่า เขาเจ้าก็บำรุงรักษาไว้ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้อง อันนี้มุมถ่ายรูปค่ะ อุ้ย look squirrel up there กระรอกก็หลายหลายเนาะค่ะพี่น้องกระรอกแล่นเต็มเลย ที่เห็นไฟหลายๆนี่คือตอนคืนเขาเจ้าจะโชว์ไฟอยู่ในนี้เนาะค่ะก็เสียค่าเข้ามาเด้อค่ะร้อยสี่สิบบาทเนาะค่ะค่าเข้ามา เบิ่งพี่น้อง อากาศสวยงามมากเลยเนาะจ้ะ หน้าร้อนนี่คือจะสวยเพราะว่าทุกอย่างก็จะเขียวเนาะค่ะ อันนี้มันเป็นฤดูใบไม้ผลิต้นไม้ก็จะร่วงลงมาหมดเนาะค่ะ Which way we go? I don't know.
That's it, we're nearly done.
Yeah. เบิ่งพี่น้องบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะ สวยงามตามท้องเรื่อง ถ้าแม่นหน้าร้อนเขาเจ้าก็จะออกมาปิกนิกกันเนาะค่ะห่อข้าวห่อน้ำมากินอยู่นี่กันเนาะค่ะ บรรยากาศสุดยอดเลยจ้า พี่น้องคะมึง สวยบ่คะ เป็นจังไดเนาะจ้ามาคลิปชมเมืองที่สาวพิกุลพาชมบ่เนาะค่ะ สาวพิกุลใส่หนามากเลยพี่น้องหนาวเนาะค่ะใส่เสื้อสามตัวแล้วก็เสื้อกันหนาวเนาะเออเสื้อกันหนาวแล้วก็ผ้าพันคอหมวกเนาะค่ะ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องจะมัก คลิปที่สาวพิกุลถ่ายมื้อนี้เนาะค่ะ ตอนนี้สาวพิกุลก็กำลังสิย่างไปขึ้นรถแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ขึ้นรถกลับบ้านเนาะค่ะ ที่สาวพิกุลไปร้านอาหารไทยมาสาวพิกุลก็ได้ส้มโอ ได้บะเขือเนาะค่ะ ได้บะเขือพวง แล้วก็ได้บักม่วงค่ะ สาวพิกุลก็จะไปซุปบะเขือกินแซ่บๆเนาะจ้ามื้อนี้ จังใดถ้าพ่อแม่พี่น้องมักคลิปของสาวพิกุลสาวพิกุลก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อจ้า จังใดคลิปนี้สาวพิกุลก็ลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย